หลายวันอะไร
มันเลยคาดแต่นู่นเลย
แสดงว่าการ
เออเหลือเหลือไงเลยนึกนึกขึ้นมาทักเรื่องนี้
อ่า ลงมือ
ลงมือเลย
ลงมือ ว่า
นั่นแหละกัน
ว่ามันมีมันมีเศรษฐีคนหนึ่ง
กับ
ซึ่งเศรษฐีนี่เมียแกตายเมียตายซึ่ง
เศรษฐีเมียตายนะเป็นไม้คนรวยนะ
เป็นไม้ ซึ่งแกเลี้ยงลูกมาสามคน
กับ
แต่ลูกแกยิ่งต่างเวรยิ่งต่างสามคน
เออ
แกเลี้ยงก็ว่าลูกเย้ยเป็นเจ้าโตหมดแล้วก็
เออ
พอดีลูกแกก็ช่วยช่วยกูด้วยแล้วคนมาจีหมา
อ๋อ
ก็แกจัดการให้แต่งงานพร้อมกันเลย
จำคุณนะ
วันเดียวปลูกเดือนโน้ให้สามลัง
โอ้
เดี๋ยวให้แต่งงานพร้อมกันเลยแต่แกคน โซนรู้ว่ารู้เออ ถ้าเคยทำเลย ที่เราโฉบเราเลยอ่า ให้คำว่าขอบคุณ
เออ
แล้วถ้าเคยที่ ทำให้เรามีอารมณ์กันสะดวกสบายมีอารมณ์กันแล้วเราใบใจโฉบ
ครับครับ
อ่าให้ตบมือ
อ๋อ
แต่ว่าเราคนไทยบอกว่าถ้ามีอะไรอยู่ในป่าอมอะไรอยู่อย่าพูดเลย
เออ
ก็พอแต่งงานเสร็จก็
เขา
เขาเขาว่าว่าเรียนแกก็บอกว่าคำแกก็เดินมาเลยเดินมาโอ้คนว่าพี่คนพี่
เออ
เสียงคบคุณค่ะ แก
<laughs>
แกก็เดินพ้น
วันนั้นตัวใหญ่เลย
พอไปลั่งที่โซ่
เออ
เสียงตบมือ
อุ้ยตบมือนี้ไปไว้ก็ตอนนั้น
แกก็ ตบมืออาถ้าว่ามีความสุขมีความสนุกสนานเลย
ความรู้อ่า อ่าแล้วนุ่งแรงนุ่งแรงนุ่งแรง
ตบมือ
กับ
ถึงพอไปลั่งที่สาม
เออ
เงียบกริบ
โอ้เพียบนะโอ้
เงียบไม่พูดเลยไม่พูดเลยเอาว่าเช้ามานั่งกินข้าว
โอ้เออ อืม
ถึงแกถามว่าคุณทุกทองลั่งที่สาม พ่นพรู้แกแต่คืนไม่มีเสียงอะไรพูด มาเราโผล่ทั้งว่าเราอมเลยในป่าอย่าพูด
<laughs> เอ๊
แสดงว่าเต็มปากแล้วนั่นนะ เต็มปากเล่งไม่ออกเลย
<laughs> อย่าเล่นนะ
เออเล่งไม่ได้เล่งไม่ได้ไม่ได้
เล่นไม่ได้ ติมอย่าเดี๋ยวเล่นนะ
อย่าอมเลยในป่าอย่าเล่น
เอ๊อย่าเล่นนะ